กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 170 ประจำเย็นวันจันทร์ที่ 3 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ พี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันจันทร์จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ เดี๋ยวซูมก่อนนะคะพี่ๆ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ขารายการที่ 1 นะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขา หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอเนื้อทองผสมค่ะพี่ค่ะ เก่าๆเลยค่ะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ เหรียญรูปไข่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ ปี 2518 นะคะ ด้านหลังเป็นพัดยศค่ะ รายการที่ 5 ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นสมเด็จเก่านะคะ ต่อไปรายการที่7จ้ะรายการที่7หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะรายการที่7จ้ะ รายการต่อไปรายการที่8ค่ะรายการที่8หลวงจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่8ค่ะปี2515นะคะ ต่อไปรายการที่9ค่ะรายการที่9หลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินค่ะพี่ขามี2รายการนะคะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะคะพ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะรายการที่11ค่ะพี่ขา รุ่นลาภผลภูลทวีนะคะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีรายการที่11ค่ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ พระชัยวัฒน์เก่าค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่13ค่ะ13เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจากรายการที่12ค่ะพี่ ต่อไปรายการที่10โทษทีค่ะรายการที่13นะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการที่13ค่ะ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆเนื้อแตกลายงาค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นเขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อนกนะคะ เขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อนกค่ะ รายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ16หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันค่ะรายการที่16ค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ สมเด็จเกศชโยค่ะรายการที่17จ้ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นเสมาหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ เสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ รายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะรุ่นปลดหนี้ค่ะพี่ขา พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ต่อไปรายการที่20ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระพุทธปางไสยญาติค่ะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะพี่ๆด้านหลังมีตราประทับของวัดนะคะ จ้ะครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ